ครับกราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพนะครับวันนี้ผมก็จะเอา พิมพ์โบราณนะฮะ หูยานฐานแซม เนื้อจัดจ้านนะ เนื้อนี่โอ้โหคราบน้ำว่านนี่คราบผิวเดิมๆเกาะแน่นอยู่เลยครับกลืนเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย บินนิดนึงด้วย <laughs> คงจะหลุดร่วงฮะเจ้าของทำแต่ก็รักษาถือว่ารักษาไว้ดีนะเนี่ย เพราะว่าคราบเก่าๆนี่มันกลืนกันเป็นเนื้อเดียวหมดแล้วครับคราบน้ำว่านคราบผงคราบฝุ่นคราบดิน ละอองฝุ่นที่เข้ามาเกาะองค์พระเนี่ยมันกลืนเป็นเนื้อเดียวหมดแล้ว มือขูดๆยังไม่ค่อยจะออกเลยเนี่ย องค์แบบนี้ครับอาจารย์ผมเล่าให้ฟังว่าเคยมีเซียนพระเอาไปปล่อยที่จีน ในราคา20ล้านบาท องค์แบบนี้ครับ คนจีนเขาชอบพระครับเป็นพวก คนจีนที่เขาชอบวัตถุมงคลที่เขาชอบเครื่องรางไทยหรือว่าอะไรเงี้ยเขามีความเชื่อ แล้วก็ เขาคงแบบประสบความสำเร็จด้วยนะผมว่านะเขาก็เลยแบบคงเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาด้วยแหละผมว่านะเขาถึงกล้าซื้อนะ อาจารย์เล่าให้ฟัง เนื้อนี่ก็แตก มันจะแตกแบบ ไม่เท่ากันนะครับถ้าแตกเท่ากันนี่แสดงว่าไม่ใช่ละของเก๊ แตกเท่าเท่าเท่าละเอียดนี่เท่าเท่าเท่ากันหมดนะฮะมันจะมีแตกเป็นจุดๆนะฮะ กระจุกตรงนี้บ้างกระจุกตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยแตกเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ นี่ออกไปทางปูนคล้ายๆปูนจีนนะปูนกังไสอะไรครับ ผสม ปูนที่ทำจากกันจีนนะครับ แต่ถ้าเป็นปูนที่ทำจากกันเพียวๆเลยออกไปทางปูนเพชรนะ ปูนเพชรแบบที่มันเป็นสีขาวแบบ ขาวแบบขาวเลยอะ ขาวหินเป็นปูนภูเขาจีนเหมือนที่สระบุรีเราเนี่ยครับแต่ปูนที่กังไสของจีนที่อยู่ตอนใต้ ของจีนเนี่ยอยู่แถวๆยูนานอะไรพวกนี้อันนั้นเขานิยมมันเป็นแหล่ง ทำแจกันจีนโบราณเนี่ย ของเราก็มีที่สระบุรีที่เป็นดินดีดินภูเขาดีของจีนเขากังไสทางพระราชวังสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เราก็นิยมเอามาสร้างกันนะเพราะว่าช่วงนั้นกำลังก่อสร้างบ้านแปลงเมืองครับ ดินอิฐหินจากอยุธยาเนี่ยรื้อมาทำวัด แล้วก็มีการสั่งนำเข้าปูนพอร์ตแลนด์จากอังกฤษเป็นชื่อภูเขาอะพอร์ตแลนด์อยู่ในแบบอำเภอในของอังกฤษนี่แหละเขานิยมมาสร้างกัน มันจะไม่เหมือนของกังไสอะมันจะมีความนึบนุ่ม เป็นปูนภูเขาคล้ายๆแบบเจกันเซรามิกเงี้ยครับแต่ว่าเป็นแบบเซรามิกโบราณ สวยครับมันจะมีความแตกต่างทางสายเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอา มาจับคู่กันให้ทุกคนได้ดูนะ สวยมากครับองค์นี้ออกไปทางปูนใจการจีนเนี่ยมันเลยแบบแข็งแวววาวเนี่ย แต่ก็มีขอบกระจกนะแสดงว่าไม่ได้ออกมาจากแม่พิมพ์เขียวเนี่ย <laughs> รายละเอียดอาจจะสู้ของแม่พิมพ์เขียวไม่ได้ครับเนี่ย แต่ความเก่าเนี่ยใกล้เคียงกันนะ20 ล้านเนี่ยปล่อยให้เศรษฐีชาวจีนไปอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยมีคนเคยปล่อยได้ เป็นผู้หญิงคนไทยเนี่ยครับเชื้อสายจีนที่เข้าไปค้าขายกับ ทำธุรกิจกับคนจีนเนี่ย ในเมืองใหญ่แล้วเขาก็แบบมีคนจีนเขาก็นับถือเหมือนกันเขาก็ขอเช่าไป ครับนี่ก็เอามาให้ดูนะครับเนื้อนี่มันแบบเดิมๆครับ คราบน้ำว่าน คราบฝุ่นละอองที่มาเกาะพระนี่ฝังแน่นเป็นเนื้อเดียวมาแล้ว สวยงามมากครับองค์นี้ เสียงเดียวบิ่นนิดนึงนะตรงนี้ <laughs> นี่ที่เนื้อออกเหลืองๆนี่เป็นพวกน้ำว่านมันมาเคลือบนะแต่เนื้อจริงๆมันขาวครับเนื้อพระจริงๆมันจะเป็นปูนคล้ายๆปูนแจกันนะครับ แต่ที่มันออกเหลืองนี่มันแบบ เนี่ยครับตรงนี้ก็ยังเห็นนะขาวๆนะครับที่ออกเหลืองนี่มันเป็นพวก น้ำว่านนะครับขมิ้นน้ำว่านยามันเคลือบไว้ที่เป็น ที่เขาสร้างไว้แล้วเขาแบบ ชโลมบล็อกพระไว้ก่อนที่จะกดออกมาเป็นองค์พระอย่างเงี้ยครับ กดออกมาจากแม่พิมพ์มันก็จะ มีพวกน้ำว่านน้ำอะไรเคลือบเลยเพื่อไม่ให้ปูนมันติดบล็อกพระนะครับ บางอันก็จะเป็นแป้งแล้วแต่สูตรนะครับ สูตรมันจะมีไม่ต่ำกว่า12เนื้อครับพระสมเด็จ แต่ผมได้ยินจากอาจารย์ผมมีประมาณเกือบ50เนื้อเลยนะ ตั้งแต่ยุคต้นมายุคปลายเนี่ยเพราะว่ามีชาวบ้านมาช่วยมีช่าง หลวงช่างชาวบ้านนะสูตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะไม่ต่ำกว่า50เนื้อครับมันไม่ได้มี แต่ว่าในหนังสือที่บันทึกได้มีประมาณ12เนื้อครับแต่ว่า นอกนั้นมีมากกว่านั้นอีกนะครับ จากที่คุยกับอาจารย์ผมมาที่เขาแบบศึกษามานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันอาจารย์บอกมีไม่ต่ำกว่า50เนื้อนะแต่ว่าในบันทึกที่บันทึกได้ตอนนี้มีไม่ต่ำกว่า12เนื้อ อนาคตผมอาจจะทำหนังสือ นั่นเหมือนกันนะ ให้เป็นความรู้ ดูพระ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดี โชคดีมีใจทุกท่านครับ